สวัสดีครับ ร้าน O-Power หรือว่าเพจโอโซนนะครับ วันนี้เราเอาซุปเปอร์คาปาแบบลงกล่องนะครับ มารีวิวให้ดูกันอีกรอบนะครับ ก็ซึ่งก็มีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับอ่าเราก็เริ่มกันตั้งแต่อ่ารุ่นนี้นะครับ นี่ครับ เจ็ด เอฟ นะครับนี่ครับ เจ็ด เอฟ เป็นกล่องเล็กครับใส่มอเตอร์ไซค์ได้นะครับ แล้วก็รุ่นอ่านี่ครับ สิบห้า เอฟ กล่องเล็กนะครับอ่าก็ก็เล็กกระทัดรัดนะครับ แต่ลูกไม่เท่ากันนะอันนี้ลูกลูกสูงนะครับ อันนี้ลูกเตี้ยนะครับอ่ะไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็มีอ่ารุ่น สิบห้า เอฟ อ่ากล่องใหญ่นะครับอ่าแล้วก็รุ่น ยี่สิบสอง เอฟ นะครับนี่ครับ ยี่สิบสอง เอฟ แล้วก็รุ่นอ่า สามสิบ เอฟ นะครับแบบกล่องเตี้ยนะครับแล้วรุ่น สามสิบ เอฟ แบบกล่องสูงลูกยาวนะครับนี่ครับอ่าก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ซุปเปอร์คาปาก็เป็นที่รู้กันดีว่าถ้าเอาไปใส่คอมกับเครื่องยนต์หรือคอมกับแบตเตอรี่เนี่ยจะช่วยให้เครื่องยนต์เดินเรียบอ่าประหยัดน้ำมันเขาเรียกทำกล้องที่เขาเรียกทำกล่อง balance ไฟนะครับอ่าช่วยยืดอายุแบตเตอรี่แล้วก็สตาร์ทรถติดง่ายนะครับอ่าแล้วก็เอาไปใส่เครื่องเสียงนะครับ ไปคร่อมกับ power amp นะครับก็ทำให้อ่าเครื่องเสียงอ่าไฟไม่ตกนะครับ แล้วก็เบสหนักแน่นขึ้นกว่าเดิมอ่าป้องกันอ่าแอมเวลาเร่งแรงๆแล้วมันตัดอย่างเงี้ย protection นะครับก็ช่วยได้เยอะนะครับ เรียกว่าประโยชน์มากมายนะครับ อันนี้เป็นของแท้นะครับซุปเปอร์คาปาอ่าแล้วก็อ่าตามอ่าบางคนดูรีวิว หรือดูกันหลายรอบลูกคาปาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเพราะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงมีทั้งลูกสั้น ลูกยาว ลูกกว้าง ลูกแคบ ลูกสูง ลูกเตี้ยนะครับอ่ามันก็จะไม่เท่ากันนะครับ อย่างอ่าอย่างเช่น สามสิบ เอฟ อย่างเงี้ยครับอ่ามีอันนี้ลูกกว้างกว่า อันนี้ลูกมองจากข้างบนนะอันนี้อันนี้เหมือนเล็กกว่า อันนี้เหมือนใหญ่กว่า แต่จริงๆแล้วมันใหญ่แต่มันเตี้ยนะครับ อันนี้ครับมันเตี้ยนะครับ เตี้ยกว่า ส่วนนี้แลลูกเล็กนะครับ แต่มันยาวนะครับ แต่มันยาวกว่านะครับ ก็คือความจุมันก็เท่ากันนะครับ ค่าเดียวกันนะครับ มีลูกเตี้ยลูกยาวอย่างอย่างรุ่นเนี่ยอ่ามองดูข้างบนก็เหมือนเหมือนใหญ่พอๆกันนะครับ แต่จริงๆอ่าอย่างเนี้ย สิบห้า เอฟ กับ ยี่สิบสอง เอฟ อันนี้มันก็เตี้ยกว่านะครับ นี่ครับ แล้วอันนี้มันก็ยาวกว่านะครับอ่าแล้วมัน ยี่สิบสอง เอฟ บางรุ่นนะครับ มันก็มีอ่าเขาเรียกมีลูกมีลูกที่ว่าแถวเยอะกว่านี้นะครับ แต่มันเตี้ยกว่านะครับ มันก็ดูอ่ามันมันก็ดูเหมือนเหมือนเยอะแต่จริงๆมันก็ค่าเท่ากัน เราก็คำนวณให้ค่าเท่ากันนะครับ ส่วน เจ็ด กับ สิบห้า นี่มองเพลินๆมองเหมือนเท่ากันนะครับแต่ลองดูลูกนะครับ นี่ครับ อันนี้สั้นกว่านะครับ นี่ครับ นี่สั้นนะครับ ส่วน สิบห้า เอฟ มันก็ลูกยาวนะครับ มันลูกยาวกว่ากันนะครับ นี่ครับ อธิบายให้เข้าใจนะครับ อ่า บางบางคนไม่ไม่เข้าใจว่ามองเพลินๆมันค่าเดียวกันหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ก็คำนวณให้ค่ามันใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะ เราก็ไปดูรีวิวอันเก่าให้ดูเหมือนเดิมครับ เพราะเราจะมาทดสอบกันใหม่ มันใช้เวลาเยอะนะครับ ก็เชิญชมรีวิวอันอันที่เราเคยรีวิวมาบ้างแล้วนะครับ ใครที่ยังไม่เคยดูก็ดูได้เลยมีประโยชน์นะครับ อ่ะ เราก็จะเข้าใจนะครับ อ่ะ ก็ขอจบรีวิวอ่า ขออ่าให้ดูรีวิวต่อตรงนี้นะครับ ดูกันจนจบเลยนะครับ อ่า ครับ เชิญชมเลยครับ สวัสดีครับร้าน O.power นะครับวันนี้เราจะมาแนะนำ super cap หรือ super capa นะครับเป็นของแท้นะครับเป็นยังไงนะครับอ่าเรามีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับอ่าเรามาไล่ดูตั้งแต่รุ่นอันนี้ครับ เจ็ด เอฟ ก่อนเลยครับขนาดกระทัดรัดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เจ็ด เอฟ หรือเจ็ดล้านไมโครฟาราดนะครับ นี่ครับติดมอเตอร์ไซค์ได้ติดรถยนต์ได้ครับขนาดกระทัดรัดครับรุ่นนี้นะครับ อ่าแล้วรุ่น สิบห้า เอฟ นะครับอ่ารุ่นนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับนี่ครับภายในนะครับ นี่ครับก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับอ่า สิบห้า เอฟ หรือสิบห้าล้านไมโครนะครับ อ่า ยี่สิบสอง เอฟ นะครับนี่ครับลูกก็จะใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ นี่ครับ อ่า เรามาดูรุ่นสุดท้ายนะครับอ่า สามสิบ เอฟ นะครับหรือสามสิบล้านไมโครฟาราดนะครับนี่ครับลูกก็จะยาวขึ้นมาอีกนะครับ อ่าครับ อ่ะเรามาดูว่า ดูยังไงอันไหน super cap อันไหนคอนเดนเซอร์นะครับวิธีดูนะครับอันนี้เป็นคอนเดนเซอร์นะครับที่เรียกกันว่า cap ฟาร์มนะครับที่เอามาต่อขนานกันนะครับ สังเกตนะครับคอนเดนเซอร์อ่าโวลต์จะสูงมากครับสามสิบห้าโวลต์นะครับอ่าแต่ความจุเพียง ห้าพันหกร้อย ยู เอฟ นะครับหน่วยท้ายเป็น ยู เอฟ นะครับแต่ได้โวลต์สูงแต่เอามาต่อขนานกันหมดนี้นะครับก็ยังไม่ถึง หนึ่ง เอฟ เลยนะครับยังไม่ถึง F หรือยังไม่ถึงหนึ่งล้านไมโครฟาราดนะครับ อ่าเรามาดู super cap นะครับ อ่าโวลต์น้อยครับแค่ สองจุดเจ็ด โวลต์เองครับแต่ดูค่านะครับมากกว่าโหมากมายก่ายกองครับ ยี่สิบห้า เอฟ นะครับหรือยี่สิบห้าล้านนะครับเอามาต่อต้องต่ออนุกรมครับพอโวลต์มันน้อยนะครับอ่าความจุ อ่าเอามาต่ออนุกรมแล้วนะครับก็จะได้โวลต์อยู่ที่อ่า สิบสี่ สิบห้า โวลต์นะครับอ่าความจุก็จะอยู่ที่ สี่ถึงห้า อ่า F หรือ สี่ถึงห้า ล้านไมโครฟาราดนะครับเนี่ยแค่นี้นะครับความจุมากกว่าไอ้ทั้งแผงนี้เยอะเลยนะครับ อ่าแล้วเรารุ่นเล็กๆนะครับเราก็มาต่ออนุกรมบนขนาดนะครับความจุก็จะก็จะได้เยอะกว่าตัวนี้อีกนะครับ อ่ะเรามาดูว่า super cap หรือ super capa มีหน้าที่ไว้ทำอะไรนะครับอ่าถ้าเราเอาไปใส่ในรถยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ อ่า วิธีต่อนะครับก็คืออ่านี่ครับสีดำครับขั้วลบนะครับสีแดงขั้วบวกนะครับต่อคอมกับแบตเตอรี่ได้เลยนะครับจะช่วยเลียงกระแสไฟนะครับให้เครื่องยนต์เดินเรียบเพิ่มอัตราการเร่งประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่นะครับเพราะว่าการสตาร์ทรถจะใช้ผ่านพวก super cap ไม่จะไม่ผ่านแบตเตอรี่ก่อนนะครับตัวนี้จะรับไฟไว้ก่อนนะครับอ่าเรียกว่าอายุแบตเตอรี่ก็ใช้นานขึ้นด้วยครับ อ่าแล้วช่วยให้สตาร์ทติดง่ายด้วยนะครับ อ่าสำหรับท่านที่เอาไปใช้กับเครื่องเสียงนะครับก็แก้ปัญหาเรื่องไฟไม่พอนะครับอ่าเวลาอัดเบสหนักๆแล้วไฟตกอ่าแล้วก็เครื่องเสียงตัดนะครับตัวนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับเราจะมารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับระหว่าง คาปากลมกล่องบาลานซ์ไฟที่ขายตามท้องตลาดนะครับแล้วก็ แคปฟาร์มนะครับแล้วก็ Super Cap รุ่นต่างๆนะครับ สักครู่รอชมนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะ test ให้ดูนะครับเพราะว่ามีการเปรียบเทียบกันนะครับ capa กลมหรือ capa เหลี่ยมเครื่องเสียงรถยนต์นะครับอของดีก็มีนะครับราคาต้องพันกว่าบาทขึ้นไปนะครับถึงจะได้ประสิทธิภาพจะคุ้มค่าหรือเปล่าก็ลองเลือกกันดูนะครับ ส่วน กล่อง balance ไฟรถยนต์นะครับของยี่ห้อดีๆมีประสิทธิภาพสูงๆก็มีนะครับแต่ก็ต้องเลือกยี่ห้อที่เรามั่นใจที่ราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับแต่ที่เราเอามารีวิวให้ดูนี้เป็นของราคาหลักร้อยนะครับไม่เกินพันนะครับอลองเปรียบเทียบกันพอสังเขปนะครับ อ่ะ เรามาเปรียบเทียบกันนะครับอ่าเราใช้หม้อแปลง switching นะครับอ่ามาอัดไฟเข้าอ่า capa แต่ละรุ่นนะครับว่าความจุต่างกันการปล่อยไฟจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเราก็ลอง capa กลมเครื่องเสียงนะครับรุ่นนี้ก็จะใช้คอนเดนเซอร์นะครับในการความจุในนี้ครับที่เหลือก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปูนนะครับหรือเขาเรียกชอบล้อกันว่าเป็นคาปูนนะครับ อ่าเรามา test ดูนะครับ นี่ครับ ไฟ สิบสองจุดสอง โวลต์นะครับเราลองมาชาร์จเข้าไปแล้วครับลองปิดดูนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียวดับนะครับเรียกว่าไม่ได้ช่วยอะไรเลยครับ ติดสวยเฉยๆนะครับรุ่นนี้นะครับ อ่าแล้วเรามาลองอ่ากล่อง balance ไฟที่ขายตามท้องตลาดนะครับ อันนี้ก็เป็นคอนเดนเซอร์เหมือนกันนะครับ ข้างในนะครับเป็นคอนเดนเซอร์แบบนี้เอามาอยู่ในนี้ครับเรียงกันอยู่ห้าลูกนะครับ อ่าเรา ตั้งไฟไว้สิบสองนะครับลองปิดไฟดูนะครับ นี่ครับ แป๊บเดียวเหมือนกันครับก็ลองคิดดูว่าช่วยอะไรได้บ้างนะครับ อ่าเรามาลอง อ่าดูอันนี้ของแท้นะครับพอเราเห็นเลยครับเอาเรามาต่อขนาดนี้อันนี้งานประกอบนะครับ นี่ครับ ลอง test ดูนะครับ อ่าแต่ความจุก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับลองดูนะครับ ลองปิดดูนะครับ อันนี้จะค่อยๆลดอ่าแต่ก็ยังลดเร็วอยู่เพราะว่าความจุไม่เยอะเท่าไหร่ครับอ่าเหลือแปดเก้าโวลต์แล้วครับ อ่าต่อไปนะครับให้เสียเวลานะครับ อันนี้ Super Cap ขนาด เจ็ด เอฟ นะครับ กล่องเล็กๆเองนะครับ นี่ครับขนาด เจ็ด เอฟ นะครับ หนึ่ง เอฟ เท่ากับสิบแอมป์นะครับ เจ็ด เอฟ กระจายชั่วขณะได้ถึงเจ็ดสิบแอมป์นะครับ นี่ครับ อ่าลองนี่ครับ กล่องเล็กนะครับแต่ลดช้าก็ตัวนี้นะครับ ดูนะครับ ค่อยๆลดนะครับ อ่าความจุ เจ็ด เอฟ นะครับ อ่า เราดูตัวตัวใหม่ไปเลยนะครับ อ่ารุ่นใหญ่ขึ้นอีกนะครับ สิบห้า เอฟ นะครับ รุ่นนี้จ่ายชั่วขณะนี้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแอมป์เลยนะครับ นี่ครับ สิบห้า เอฟ นะครับ อ่าดูนะครับปิดสวิตช์นะครับ นี่ครับจะลดช้ากว่าตัวนี้ครับมันจะค่อยๆลดนะครับเพราะว่าความจุเยอะกว่านะครับ นี่ครับลดช้าลงเรื่อยๆนะครับ อ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลาข้ามเลยครับ อ่าเป็นรุ่นดูรุ่น ยี่สิบสอง เอฟ นะครับ รุ่นนี้จ่ายกระแสแอมป์ชั่วขณะได้ที่สองร้อยยี่สิบแอมป์นะครับ นี่ครับ ตั้งไฟเหมือนเดิมนะครับลองปิดดูนะครับ นี่ครับ ความจุเยอะก็จะลดช้ากว่านะครับนี่ครับช้ามากครับ นี่ครับเห็นว่าช้ามากนะครับอ่าเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ อ่าดูรุ่นต่อไปเลยนะครับ ยิ่งใครมีทุนทรัพย์ซื้อความจุสูงก็ยิ่งประสิทธิภาพก็ยิ่งดีนะครับยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ อ่า สามสิบ เอฟ นะครับจ่ายชั่วขณะได้สามร้อยแอมป์นะครับอ่าเราลองปิด ดูนะครับนี่ครับ สามสิบ เอฟ นะครับ ก็จะลดช้าลงไปอีกนะครับช้ามากครับรุ่นนี้นะครับ อ่า รับรองว่าใช้งานได้จริงนะครับ ช่วยเรื่องอ่าสตาร์ทรถช่วยเรื่องเครื่องเสียงไฟตกไฟเกินป้องกัน power amp ตัดนะครับ อ่าเรามาจบรีวิวกันเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมาพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับอ่าวันนี้เราจะมาให้ดูการใช้งานจริงของอ่า Super Cap นะครับมีรุ่นขนาด เจ็ด เอฟ หรือเจ็ดล้านฟารัดนะครับ สิบห้า เอฟ แล้วก็ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบ เอฟ นะครับอ่าแต่เราจะเอาเจ้านี้ครับ เจ็ด เอฟ นะครับรุ่นเล็กสุดนะครับอ่าเราจะมา test รุ่นนี้นะครับ อ่ามาใช้กับ Power Amp ขนาด สองพัน วัตต์นะครับอ่าแล้วก็ขับดอกลำโพง สิบสอง นิ้วรุ่นใหญ่นะครับแต่เราใช้หม้อแปลง switching นี่ครับ แค่ สิบ แอมป์เองนะครับนี่ครับ สิบ แอมป์นะครับ หม้อแปลง switching สิบ แอมป์นะครับอ่านี่ครับเราต่อนี่ครับโยงสายมาเลยครับ ครับ power amp นะครับผมบอกได้เลยว่าแค่ สิบ แอมป์เปิดตัดแน่นอนครับมันใช้ไม่ได้หรอกครับเดี๋ยวลองเร่งให้ดูนะครับนี่เรายังไม่ได้ต่อคาปานะครับ นี่ครับ นี่ครับ เล็กหน่อยก็ตัดครับ นี่ครับไฟ ไฟแดงขึ้นตลอดเลยนะครับ นี่ครับ ยังไงก็ตัดครับเร่งไม่ได้ครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองทำการเอารุ่นเล็กสุดนะครับรุ่น เจ็ด เอฟ นะครับทำการต่อนะครับสักครู่นะครับ อ่ะเราทำการเอาคาปาขนาด เจ็ด เอฟ รุ่นเล็กสุดนะครับเอามาต่อเรียบร้อยนะครับ ขั้วบวกนะครับ เข้าบวกนะครับ ขั้วลบเข้าลบนะครับนี่ครับต่อกันแบบนี้นะครับต่อขนานคร่อมกับ power amp ไปเลยนะครับ อ่าเราใช้นี่ครับหม้อแปลงตัวเดิมนะครับนี่ครับ ขนาด สิบ แอมป์เหมือนเดิมนะครับนี่ครับ สิบ แอมป์ใครจะเชื่อว่าใช้กับ class D แอมป์ สองพัน วัตต์อ่าขับดอก sub ขนาดใหญ่ได้นะครับเอาเราลองเร่งดูนะครับจากเมื่อกี้เร่งนิดเดียวตัดนะครับลองเร่งดูนะครับนี่ครับ นี่ครับไม่ตัดนะครับ นี่ครับเร่งไม่ตัดเลยนะครับ นี่ครับไฟก็ขึ้นขึ้นลงลงนะครับจ่ายชั่วขณะนะครับ นี่ครับ หม้อแปลงสิบแอมป์นะครับใช้แอมป์ สองพัน วัตต์นะครับ นี่ครับ เล่นได้นะครับนี่ขนาดรุ่นเล็กสุดนะครับ อ่า พวกรุ่นใหญ่ๆนี้ไม่ต้องห่วงครับใช้ได้เหลือเฟือครับในขนาดรุ่นแค่ เจ็ด เอฟ เล็กสุดยังป้องกัน power amp ตัดได้นะครับ โอเคนะครับครับสวัสดีครับ